ฉันรู้ว่ามีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่ามูลนิธิของเรา
ค่ะ
ฉันจะเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง ฉันจะตัดความสัมพันธ์ทางการเมืองกับกลุ่มบริษัทใหญ่ และจะช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เหมือนตอนแรก
ค่ะ มันคงจะไม่ง่าย ถ้ามีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ก็บอกมาได้เลยนะคะ ฉันอยากช่วยนะคะ
น่ารักจัง สิ่งที่ประชาชนต้องการตอนนี้คือรอยยิ้มคุณค่ะ เวลาเจอเรื่องลำบากคนเราก็ต้องการความหวัง รอยยิ้มและความรู้สึกเข้าถึงง่าย ผู้พิพากษาคังเป็นคนที่ลึกลับและมีเสน่ห์ แต่เขาดูเหมือนคนที่อยู่คนละโลกเลย
ใช่ค่ะ
ฉันน่ะคิดว่าคนที่ยืนอยู่กลางแสงไฟน่าจะเป็นคุณมากกว่าค่ะ
งั้นเหรอคะ
คุณพอใจกับรากฐานที่ผู้พิพากษาคังวางไว้ไหมคะ มีหลายคนที่กังวลเรื่องพฤติกรรมของผู้พิพากษาคัง เขาติดสินบนพยาน เรียกเสียงสนับสนุนจากประชาชนผ่านรายการ มีคนบอกว่าคนที่คุมรายการเนี่ยควรจะเป็นคนที่เหมือนผู้พิพากษามากกว่านี้ค่ะ ผู้พิพากษาโอ เรามาคุยกันต่อดีกว่าค่ะว่าควรจะทำรายการยังไงดี ต้องมีคนคอยจับตาดูเรื่องทั้งหมดให้ดี เหมือนขาดอะไรไปนะคะ
เออไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้ฉันจะทำตัวลำบาก
อืมนี่ก็แค่อุปกรณ์ประกอบฉาก
อุปกรณ์เหรอ
ต้องดูเข้าถึงง่าย แต่เวลาอยู่บนเวที คุณต้องครอบงำทุกคนโดยไม่พลาดแม้แต่นิดเดียว เพราะอำนาจมันน่าดึงดูด